Minecraft กับโลกที่อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าบอกว่าอีกพันล้านปีดวงอาทิตย์จะขยายใหญ่ขึ้นและกินดาวพุธ ศุกร์หรือโลก นั่นก็กลายเป็นว่า เรากำลังกลับสู่จุดเริ่มต้นของโลกสินะ ผมมีเวลา 100 วันใน Minecraft กับการออกแบบจุดเริ่มต้นของโลกที่เติมแต่งไอเดียของผมเข้าไป เริ่มต้นจากจักรวาลที่ว่างเปล่า ไม่มีบล็อกอะไรเลย แล้วทุกคนรู้กันไหมครับว่า Minecraft เนี่ยก็เริ่มต้นจากวันที่ศูนย์นะ หรือเป็นเพราะศูนย์คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ผมได้research เล็กๆ น้อยๆ ว่าจริงๆ แล้วโลกนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ได้ข้อมูลแบบสรุปคร่าวๆให้ก็คือ การรวมตัวของเศษวัตถุในระบบสุริยะที่เรียกว่า planetesimal ดูเป็นทางการเกินไปไหมทุกคน งั้นผมขออีกนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็ไปหาข้อมูลมาแล้วเนาะ แรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เศษวัตถุเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์ในช่วงเวลาหลายล้านปีเลยครับโว้เป็นล้านล้านปีเลยนะทุกคน กว่าจะก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ได้เนี่ยต้องขอบอกคนดูก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้อยากสร้างตามหลักการหรือข้อมูลที่หามาเป๊ะๆนะครับ ผมเอาข้อมูลมาแปลงเป็นภาพในหัว และผสมผสานกับไอเดียผมให้เข้ากับการสร้างของผมด้วย เรียกว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้จริงๆนะ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่บิวเลยดีกว่า สร้างไปแป๊บเดียว เวลาในเกมก็ผ่านไปถึงวันที่ 2 ละ ผมได้โครงคร่าวๆ แบบที่เล่ามาก่อนหน้านี้ ก็คือทำเป็นเหมือนเศษวัตถุหลายๆ รูปทรงลอยเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกัน ให้เหมือนกำลังก่อตัว จากนั้นผมก็mark จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของเกมไว้ เพราะผมน่ะจะจัดเต็มกับสเกลในการสร้างครั้งนี้แบบสุดๆไปเลย เรียกว่าใหญ่แบบเบิ่มๆให้สมกับเป็นโลกหน่อยละกันนะ ต่อด้วยการทำรูปทรงต่างๆ ให้ดูมี texture โดยการทำให้มันแหว่งๆไปบ้าง ผมไม่อยากให้มันดูสมมาตร ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบง่ายๆ ก็คืออุกกาบาตแล้วกัน แบบ texture มันก็จะดูแบบขรุขระหน่อย และตรงจุดที่ผมวางเป็น gold block ในตอนนี้ก็mark เอาไว้ว่าจะให้เป็นเหมือนรอยแตกร้าวอะไรสักอย่าง บอกเลยว่าใช้เวลานานสุดๆ กว่าจะพอใจ ผมอยากทำให้มันดูได้ทุกมุมแบบ 360 องศาไปเลย แต่ถ้าคิดว่าการทำรูปทรงกับ texture นานแล้ว และนี่คือโชคชะตาที่คุณไม่อาจเลี่ยงครับ การลงสีและการไล่สี เฉดและโทนสี แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นที่จะเลือกใช้สีดำไล่ไปยันสีเทา ซึ่งจริงๆแล้ว Minecraft ก็มีบล็อกสีโทนๆนี้เยอะนั่นแหละครับ แต่บอกตรงๆเลยว่าการที่จะไล่สีเฉดนี้ให้มากลืนรูปทรงที่ออกแบบมาก่อนหน้านี้เนี่ยยากมากๆเลยครับ งมอยู่นาน หรือเรียกว่าเพลินจนลืมดูวันเวลาในเกมเลย หันมาดูอีกทีก็กลายเป็นวันที่ 26 แล้วครับ โห ผ่านไปไวมาก เพราะฉะนั้นเราคงต้อง move on จากตรงนี้ไปทำส่วนอื่นบ้างแล้วครับ แล้วถ้าเหลือเวลาก็ค่อยมาเก็บ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้ต่อแล้วกันสำหรับส่วนต่อไปที่ผมจะสร้างนั้น ผมว่าทุกคนก็คงจะเห็นจาก thumbnail หรือปกคลิปมาบ้างแล้วแหละ มันก็คือรถไฟครับ อาจจะงงว่าผมสร้างรถไฟไปทำไม งั้นก็ขออธิบายไอเดียผมเล็กน้อยตรงนี้เลยละกัน รถไฟเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมาก แต่ที่ผมเลือกสร้างเป็นรถไฟหัวจักร และถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกสร้างรถไฟหัวจักร เพราะผมคิดว่ามันสร้างยากที่สุดแล้วครับ ดูท้าทาย บวกกับได้ฝึกฝีมือการสร้างผมไปด้วยเลย แล้วมันก็ ยากจริงๆด้วย ครับ คือแค่ขึ้นโครงกับวัดสเกลให้มันดูไม่แปลกตา ผมก็ทุบสร้างทุบสร้างไปเกิน 10 รอบแล้วครับ คิดถูกคิดผิดเนี่ยที่เลือกสร้างอันนี้ oh my god หนึ่งอย่างที่สามารถช่วยให้สร้างได้ง่ายขึ้นสำหรับผมนะ คือเราไม่จำเป็นต้องอิงตามทุกอย่างให้เหมือนเป๊ะแบบ 100%หรอกครับ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราไปบ้าง และสนุกไปกับมันครับ ผมเชื่อว่าพอบิวมันเสร็จแล้ว เราก็คงภูมิใจกับมันน่าดูเลยครับ บอกเลยว่าเมมมาก กว่าจะได้โครงและสเกลที่ดูไม่แปลกตา เข้าสู่ส่วนที่เรียกว่ายาก ไม่เป็นรองใครเลย นั่นก็คือ detail รถไฟครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ละเอียดมากมากแบบกอไก่ล้านตัว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เราก็มั่วทรงกันไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ฟังดูแปลกๆนะ ต้องใช้คำว่าลองถูกลองผิดแล้วกัน ใช้บล็อกนู้นบ้างบล็อกนี้บ้าง ใช้คำอย่างนี้น่าจะดูดีกว่าเนอะ <laughs> ในที่สุดหัวจากรถไฟเราก็เสร็จใช้เวลาไปถึงวันที่ 43 เลยแฮะ เกือบจะครึ่งทางกันแล้วนะทุกคน ดูมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากลงไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ต่อด้วยส่วนถัดไปของรถไฟ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำเดี๋ยวจะลองอธิบายแล้วก็สร้างให้เห็นภาพไปด้วยนะครับ ตามหลักแล้ว ส่วนนี้ก็คงเป็นส่วนที่ไว้แบกหรือขนอะไรสักอย่าง อ๋อแล้วก็ใช่เลยครับ ผมลืมบอกไอเดียที่สำคัญแทบจะที่สุดที่ผมสร้างรถไฟนี้ขึ้นมาเลยนะ ขบวนรถไฟที่ทุกคนจะได้เห็นต่ออย่างนี้นั้น เป็นขบวนที่ขน biome ทั้งหมดใน Minecraft เพื่อเตรียมที่จะมาลงจอดที่โลกครับ เป็นไงล่ะ ไอเดียผมสุดเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนคิดว่ายังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าไอเดียสุดเจ๋งผมเนี่ยมันสุดเจ๋งจริงไหม ก่อนจะไปลุยส่วนถัดไปกัน ผมขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักกับองค์ประกอบหรือ composition หรือบางคนอาจจะเรียกย่อๆเป็น compose เดี๋ยวผมจะแปลให้ในแบบที่ผมเข้าใจ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นด้วยนะ มันก็คือการจัดวางองค์ประกอบหรือส่วนต่างๆ ให้รวมกันอยู่อย่างสมดุล แต่ก็ยังสอดคล้องกัน เพื่อให้ผลงานของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมตีกรอบงานของเราด้วยแถบดอนนี้นะ และในตอนนี้ทุกคนก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่สมดุลกัน มีฝั่งหนึ่งที่สูงกว่าหรือใหญ่กว่า วิธีทำให้มันสมดุลก็แค่ทุบบล็อกออกทำให้มันเท่ากัน หรือใกล้เคียงกัน และดูง่ายใช่ไหมครับแบบนี้ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ สมมุติให้วงกลม 2 ลูกนี้ที่ขนาดไม่เท่ากัน เป็นบ้านที่ทุกคนออกแบบมา ทุกคนจะทำยังไง ให้มันดูสมดุล ผมให้เวลาคิด1วิครับ หมดเวลาครับ <laughs> หยอกนะหยอกหยอกคือกลัวว่าทุกคนจะเบื่อกับหลักการ เพราะฉะนั้นเราก็เฉลยแล้วก็ไปกันแบบไวๆดีกว่าเนอะจะได้ไปสร้างกันต่อด้วย วิธีง่ายๆที่ผมใช้ครับเราก็แค่ขยับบิวที่เล็กกว่ามาไว้ข้างหน้า ก็จะทำให้ดูเหมือนว่ามันใหญ่ขึ้น หรือขนาดใกล้เคียงกับบิวอันใหญ่ที่อยู่ข้างหลังแล้วครับ ลองคิดถึงตอนที่ถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนก็ได้นะครับ คนตัวเล็กก็จะมายืนอยู่ข้างหน้า ส่วนคนตัวใหญ่ก็จะอยู่ข้างหลังก็จะได้ไม่บังคนตัวเล็กครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันเพิ่มเติมมากขึ้นเกี่ยวกับองค์ประกอบหรือ compose นะครับ ผมนำเสนอแบบตื้นมากๆ เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยลึกซึ้งและมีอะไรอีกมากมายเลยครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังสนใจกับเรื่องนี้อยู่ ยังอยากศึกษาเพิ่ม เดี๋ยวผมจะแปะช่องที่ผมแวะไปดูบ่อยๆให้นะครับ มาต่อกันที่งานหลักของเรา ผมจะลองวางหรือแปะขบวนรถไฟที่เราออกแบบกันมา ซึ่งที่ผมนำเสนอเรื่องการจัดวางองค์ประกอบก่อนหน้านี้ เพราะผมแค่อยากจะบอกคนดูว่ามันยากมากเลยนะครับ การที่จะวางขบวนรถไฟลงไปยังไงให้ดูสมดุล และไม่ให้บิวที่กำลังก่อตัวกันเป็นโลกนั้นบังรถไฟ หรือทำยังไงให้รถไฟยังพอมองเห็น แต่ก็ต้องสมดุลด้วยนะ มันยากมากเลยนะทุกคน เวลาที่สุดแสนจะทรมาน แต่ในคลิปนั้นช่างผ่านไปไวยังกับโกหก ฝากลงไปมิ้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เราจัดวางขบวนรถไฟทั้ง 3 ขบวนได้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีส่วนที่ต้องแก้ของรถไฟเล็กน้อยครับ คือบล็อก emerald พวกนี้ เดี๋ยวไล่แก้เปลี่ยนให้เป็นพวกบล็อก tuff ให้หมด และในส่วน เรียกว่าอะไรเนี่ยตรงนี้ ข้อต่อของรถไฟแล้วกัน เราก็แค่ต้องทำให้มันเชื่อมกันครับ อะไรประมาณนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับรถไฟทั้ง 3 ขบวน พร้อมที่จะบรรจุ biome ใน Minecraft ทั้งหมดมาเสิร์ฟยังโลกแล้วครับ ว่าแต่ biome อยู่ไหนก่อน ว่างเปล่า ว่างเปล่า แล้วก็ว่างเปล่า งั้นเรามาเริ่มสร้าง biome กันดีกว่า ทุกคนเล่น Minecraft กันมา ผมเชื่อว่าก็คงท่องโลกใน Minecraft และไปเที่ยวครบทุก biome กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปทุก biome ผมให้สิทธิ์เที่ยวฟรีนั้นกับคุณทันที เกาะเบาะแน่นๆนะครับ พร้อมแล้วก็ เปิดประเดิมด้วย 2 biome แรก Plain Sunflower Plain พื้นที่ราบที่อาจจะมีต้นไม้บ้างบางส่วน และคนที่เล่น Minecraft ส่วนใหญ่ มักจะชอบสร้างบ้านใน biome นี้กัน เพราะไม่ต้องเคลียร์พื้นที่อะไรมากมาย ต่อด้วย biome Forest และ Flower Forest 2 biome นี้ใกล้เคียงกันมาก แค่ Flower Forest จะมีต้นไม้น้อยลงนิดหน่อย แต่มีดอกไม้ตามธรรมชาติอันสวยงามเข้ามาทดแทน Birch Forest และ Old Growth Birch Forest ก็คือป่าที่มีเพียงต้นไม้ birch เท่านั้น แต่ Old Growth Birch Forest จะเป็นป่าต้น birch ที่สูงกว่าปกติ ต่อด้วย biome ต้นไม้ที่สีสุดจะหวานแหววที่สุดในเกม Cherry Grove ทุกครั้งที่ผมไปตัดต้นเชอร์รี่ผมก็มักจะนึกถึงขนมป๊อกกี้สีชมพูตลอดเลย มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหม Dark Forest ป่าอันหนาทึบต้นไม้ที่มักจะอยู่เกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่น สีของต้นไม้ที่เข้ม แถมในบางครั้งก็อาจจะเจอ Woodland Mansion อยู่ใน biome นี้ Taiga ป่าไม้สน ผมเดาว่าคงเป็นสีไม้โปรดของใครหลายๆคน และตรงนี้เนี่ยผมอัด biome เพิ่มเข้าไปอีก3 biome Old Growth Spruce Taiga Old Growth Pine Taiga และ Snowy Taiga ที่ผมไม่รู้จะไปสร้างไว้ตรงไหน มาต่อกันที่ biome สุดรก Jungle ป่าดงดิบที่มีทั้งต้นเล็กและต้นสูงใหญ่กับเถาวัลย์ที่ห้อยลงมา แถมเรายังสามารถเจอแมวป่านกแก้วหรือแพนด้าได้อีกด้วย ส่วนคันนี้เนี่ยผมก็แซมเพิ่มอีก2 biome คือ Bamboo Jungle และ Sparse Jungle Desert biome ทะเลทรายกว้างขวางมีต้นกระบองเพชรและยังสามารถเจอพีระมิดได้อีกด้วย ต่อกันด้วย savanna พื้นที่ราบสุดแห้งแล้งมีต้นอาคาเซียกับอาร์มาดิโลอาศัยอยู่ และยังมี biome Savanna Plateau หรือ Windswept Savanna ที่ผมไม่รู้ว่าจะไปสร้างหรือเอาไปยัดไว้ตรงไหน เพราะฉะนั้นก็เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ Badland biome ที่เราผู้เล่น Minecraft เข้ามาขุดเทอราคอตตาแล้วก็จากไป และตรงนี้ก็ยังมี biome Erode Badland กับ Wood Badland ด้วย Snowy Plain พื้นที่ราบที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และยังสามารถเจอกระท่อม igloo อีกด้วย ตามมาติดๆด้วย biome Ice Spike มีน้ำแข็งสูงยาวชี้ฟ้า มาโผล่กันที่คันนี้ biome Mushroom Field หรือที่เราเรียกกันว่าเกาะเห็ดนั่นแหละครับ biome Underlake ที่ผู้เล่นไม่ค่อยจะชอบมากนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบสุดๆไปเลยนะ เพราะ biome นี้เนี่ยไม่มี hostile mob เกิดเลย ต่อด้วยตรงนี้ผมจะรวมเหล่า Windswept ที่เหลือไว้ทั้งหมดได้แก่ Windswept Hill Windswept Forest Windswept Gravelly Hill มันคือ biome field หน้าผาสูงที่สามารถมาหาลามะหรือแร่ emerald ตรงนี้ได้ เข้าสู่โซนน้ำน้ำหรือมหาสมุทรกันบ้าง และผมก็ยัดไว้ให้อยู่ที่เดียวกันหมดเลย มี Ocean Cold Ocean Deep Ocean Frozen Ocean Lukewarm Ocean และ Warm Ocean ครับ และตรง biome Warm Ocean เนี่ยจะมีปะการังและปลาการ์ตูนเกิดด้วยนะ ตรงนี้อาจจะดูรวมมิตรไปหน่อย แต่ก็ยังพอเป็นกลุ่มเดียวกันได้อยู่นะ นั่นก็คือ Stone Shore River Frozen River Beach และ Snowy Beach ทำไมคันหลังๆเนี่ย biome แลดูอัดแน่นกันสุดๆไปเลยเนาะ รวมถึงคันนี้ด้วยนะ จะเป็นกลุ่มของภูเขา Meadow Jagged Peak Frozen Peak และ Snowy Peak สอง biome สุดท้าย Swamp biome ที่ทุกคนมองว่ามันคือน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เฮ้ย อะไรเนี่ย และต่อด้วย biome Mangrove Swamp ป่าโกงกางหรือป่าชายเลนที่ไม้สุดแสนจะตัดยาก และพื้นที่เกือบทั้งหมดปกคลุมไปด้วยโคลน หมดสักทีใช่ไหม เหนื่อยมากแรปยาวไปหน่อย กลับเข้าสู่โหมดปกติกันดีกว่า ผมไม่รู้ว่าขาดหรือตกหล่น biome อะไรไปบ้าง ถ้าใครนึกออกก็สามารถเม้นบอกผมมาได้นะครับ ที่แน่ๆเลยคือขาด Pale Garden biome ใหม่ล่าสุด แต่ผมก็สร้างไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ คันสุดท้ายนี้ผมทำเป็นคันที่บรรทุกสภาพอากาศมา ซึ่งก็น่าจะมีแค่ Rain กับ Thunderstorm ใช่ไหม การที่จะทำให้ biome ทั้งหมดที่เราสร้างมาสมบูรณ์แบบ ก็ต้องเปลี่ยน biome เหล่านั้นให้กลายเป็น biome จริงๆ ฟังดูงงๆใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยแค่นี้ biome ที่เราสร้างมาทั้งหมดก็กลายเป็น biome จริงๆละเช็ควันในเกมกันหน่อยดีกว่าเราถึงวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลาบีบเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้วสินะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจสร้างและเอาจริงหน่อยละห้ามทะเลถลายเดี๋ยวมันจะไม่ทัน100วันเอา คงสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร ทุกคนคงน่าจะรู้จักกับ black hole กัน หลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่ง ส่วนนี่คือ white hole หลุมสีขาวขั้วตรงข้ามกับหลุมดำ ฟังอาจจะดูตลกตลกหน่อยนะ ต่อไปก็ลงสีกันหน่อย เยี่ยมไปเลย ดูดีขึ้นมาทันที แล้วก็เอาไปแปะไว้ข้างหลังสุดของรถไฟทั้ง3ขบวน จากนั้นก็ทำให้มันเหมือนออกมาจาก white hole สักหน่อย ในส่วนข้างหลังตรงนี้ ผมทำให้เป็นเหมือนอีกหนึ่งมิติดูบวมๆเบลอๆเป็น biome ของ Nether และ The End ครับ แล้วก็ไล่เก็บ detail เล็กๆน้อยๆเช่นควันรถไฟ เศษละอองต่างๆนานาในอวกาศ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับ 100 วัน จุดเริ่มต้นของโลก ผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ตั้งใจสุดฝีมือเลยแหละ เอาจริงแล้ว ผมก็ยังอยากแต่งเติมอะไรเพิ่ม แต่ก็ตามคอนเซปต์ 100 วันนะ ไว้เผื่อมาทำกันต่อใน 200 วันสำหรับใครที่มีไอเดียหรืออยากให้ผมสร้างอะไร ก็สามารถเม้นพูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีครับ